น้องหล่าต้องการสะสม 4,000 ชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้อง สะสมมานี่ได้ 1,000 กว่าชั่วโมงเอง หลังจากที่เริ่มทำการ YouTube แบบจริงจัง ประเด็นหลักก็คือ หากพี่น้องเข้ามารับชมวิดีโอหรือคลิปของน้องหล่า ชั่วโมงในการรับชมก็สิเพิ่มขึ้น ซอยดันซอยเชียร์ หรือเข้ามาคอมเมนต์ แวะทักทายนิดหน่อยก็ได้นะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็มีแดดแหน่ อากาศร้อนร้อน หลังจากที่ฝนตกหนักมาระยะหนึ่ง ไผสะสมชั่วโมงในการรับชมแหน่ คอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์สู่น้องหล่าฟังแหน่ว่าการสะสมชั่วโมงนี่มันได้จากวิธีใดแหน่ หรือสะสมกันจั่งใดให้มันได้ ให้ชั่วโมงรับชมของเราขึ้นไวที่สุด ให้ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แบบไว <coughs> ซอยเชียร์ซอยให้กำลังแรงใจน้องหล่าแหน่เด้อ มื้อเช้าก็ไปนามาเนาะพี่น้อง ข้าวในนาก็เริ่มฟื้นโตขึ้นมาแล้ว หลังจากที่น้ำท่วมไปพักใหญ่หนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็คืออยู่ในที่ทำงานจ้ะพี่น้อง ระหว่างรอลูกค้ามา ก็แวะมาทักทายพี่ทักทายน้อง เพื่อสะสมชั่วโมงเนาะ สวัสดีหนึ่งคนเบิ่งจ้า พี่คอมเมนต์เปิดการมองเห็นให้น้องหล่าแหน่เด้อ ว่าคอมเมนต์มันขึ้นบ่ หรือส่งสติกเกอร์มาก็ได้จ้ะ สวัสดีสองคนเบิ่งจ้า พี่รบกวนคอมเมนต์ให้น้องหล่าแหน่เด้อจ้า เพื่อเปิดการมองเห็นของระบบ YouTube เพิ่นเนาะ คือน้องหล่าตอนนี้ต้องการสะสม 4,000 ชั่วโมงให้มันครบเร็วๆ เพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ให้กับช่องของเจ้าของจ้ะพี่น้อง ซอยเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อ เดี๋ยวน้องหล่าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศภายในร้านเนาะ ระหว่างรอลูกค้า บรรยากาศภายในร้านก็สิประมาณนี้จ้ะ ในร้านเราจะขายเป็นชาบู หรือเป็นเมนูพรีเมียมปลาแซลมอน หอยนางรมเนาะพี่น้องเนาะ อาหารญี่ปุ่นหลากหลายอย่าง อย่าลืมแวะมาทานกันเด้อ หรือพี่น้องอยากกินชาบู กะแวะมาได้ อยู่เมืองยโสธรนี่ล่ะจ้า ระหว่างรอลูกค้ากะจะได้เบิ่งบรรยากาศในร้านประมาณนี้ล่ะจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเจ็ดคนเบิ่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศภายในร้านของน้องหล่าก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ <coughs> คอมเมนต์มาทักทายกับน้องหล่าแหน่เด้อพี่น้อง 4000 ชั่วโมงสะสมจั่งใดให้ได้ไวที่สุด คอมเมนต์มาให้อ่านแหน่เด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ระหว่างรอลูกค้าก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินชาบู สวัสดี 10 ท่านจ้า มาจ้า มาจ้า ระหว่างที่รอลูกค้ามาก็คือมาไลฟ์สดสู่พี่สู่น้อง มาเว้าประสบการณ์ในการสะสมชั่วโมง ในการรับชม 4,000 ชั่วโมง พี่น้องสะสมกันจั่งใดแหน่ หรือผู้ผ่านสร้างรายได้ได้ เฮ็ดจั่งใดน้อพี่น้องจั่งสิสะสมได้ให้ไวที่สุด น้องหล่าอยากผ่านกฎผ่านเกณฑ์ อยากมีการสร้างรายได้ได้ เฮ็ดคลิปเรีลก็เฮ็ด แต่ว่าก็บ่ผ่านนำเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นยากกว่าสิได้เงิน จากอ้ายมาร์คก็ได้ ลงรูปไปก็ได้ 25 26 สตางค์ ลางอันก็ได้ 0.6 สตางค์ กว่าสิครบ 100 เหรียญ ลำบากแสนเข็ญมากพี่น้อง พอมาหาทางช่องแดง แอปแดงเราก็ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คน แล้วก็ต้องสะสมชั่วโมง 4,000 ชั่วโมง ภายใน 1 ปี ถ้าบ่ได้ก็ต้องเริ่มสะสมใหม่ น้องหล่าพยายามสิไลฟ์สดหรือลงคลิปต่างๆ ไปทุกๆ มื้อ แต่ชั่วโมงมันก็ขึ้นแค่หนึ่งแค่สองจั่งซี้เดะพี่น้อง กว่าสิฮอด 4,000 ชั่วโมงเนาะ จักสิลงอิหยังแต่ละมื้อ บางคลิปลงไปก็บ่มีคนเบิ่ง หรือว่ามันไร้สาระเกินไปบ่ บางคลิปลงไปก็ติดลิขสิทธิ์เพลงแหน่ มีเพลงแทรกเข้ามา ส่ำนี้ก็ผิด ก็ได้ลบถิ้มเป็นบางคลิปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนร้อนเลยพี่น้อง ข้างนอกนี่แดดแรงคัก <coughs> ว่าแม่น 35 36 องศาพู้นล่ะ มื้อนี้ร้อนคัก <coughs> ตอนนี้ในร้านยังทันได้เปิดแอร์ เนื่องจากว่าต้องรอเวลาลูกค้าใกล้เข้ามาซะก่อน จั่งสิเปิดวอร์มแอร์ได้เนาะ แล้วมันก็เลยต้องร้อนจักหน่อย เฮ็ดงานในห้องแอร์ก็จริง พี่น้องเป็นคือกันบ่ ในที่ทำงานบางทีคับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยากเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทุกหม้องทุกบ่อนกัน ญ้อนว่าเจ้าของเป็นลูกน้องเขาก็เลยต้องอดต้องทน เพื่อเงิน คันบ่มีงานก็บ่มีเงิน ถ้าตกงานก็จักสิหาเงินไสกินเนาะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ย่ำแย่แรง ผู้คนตกงานก็มากมายหลายหน้าหลายตา อยู่นำบ้านเราก็พอได้อยากได้กินดอกพี่น้อง ค่าแรงก็อาจสิบ่ได้หลาย ได้มื้อละ200 300ไปนี่ล่ะ ถึงค่าแรงอยู่ในเมืองกรุงจะได้หลายก็จริง แต่ว่าค่าครองชีพ ค่าอยากค่ากิน ค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ พอเปรียบเทียบใส่กันแล้วก็สูสีกันพี่น้องเอ้ย ถ้ามีโอกาสก็กลับมาอยู่บ้านเรานี่ล่ะ แนวมันอุ่นใจ แนวมันสบายใจ หาอาชีพที่เรารัก เราเฮ็ดได้ ถูถูไถไถไป บางคนก็ต้องดิ้นรนเข้าไปสู้อยู่ในเมืองกรุงเพื่อจะส่งเงินมาดูแลลูกและครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ค่าบ้านค่ารถอีก เงินเดือนมันหลายก็จริงพี่น้อง แต่ผลสุดท้ายก็บ่เหลือ อยู่นำบ้านเราก็พอได้อยากได้กิน ถึงสิบ่มีเก็บ แต่มันก็รวยด้วยความสุขเนาะพี่น้อง ต่อจาก <coughs> สะสม4000ชั่วโมงแล้ว มื้อนั้นลูกมีโอกาสได้ไปไหว้หลวงปู่เวินเนาะพี่น้องเนาะ หลวงปู่เวินก็คือที่หลวงพ่อศิลาเพิ่นบอกว่าถ้าอยากรวยให้ไปกราบหลวงปู่เวิน ที่อำเภอ ตำบลอุ่มเม้า อำเภอยางตลาด กาฬสินธุ์ หรือว่าวัดโคกเครือเรานี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังสิเป็นกระแสชื่อเสียงโด่งดังรองจากหลวงพ่อศิลา ตอนนี้คนในภายในวัดก็บ่ถือว่าหลายแรง ยังสามารถเข้าถึงองค์หลวงปู่เวินได้อยู่เนาะพี่น้อง คันมีโอกาสน้องหล่าก็อยากให้พี่ให้น้องที่รับชมอยู่ตอนนี้ได้ไปกราบหลวงปู่ลองเบิ่งเด้อ อีกอย่างหลวงปู่เพิ่นก็กำลังสิสร้างโบสถ์ สร้างอิหยังภายในวัดนี่ล่ะพี่น้อง ได้ไปร่วมบุญนำกัน ได้เจิมกระเป๋าพร้อมเดะพี่น้อง แต่ว่าต้องต่อคิว ลงคิวเจิมกระเป๋า เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับเจ้าของ บ่ว่าสิเป็นการค้าขายเนาะ ผู้ใดมีอาชีพขายของ หรือเฮ็ดธุรกิจอิหยังต่างต่าง ใช้โทรศัพท์ให้ปู่เจิมให้ก็ได้ ตอนนี้เรายังสามารถเข้าถึงหลวงปู่ได้อยู่ บางคนก็ทันได้รู้จักเนาะ ว่าหลวงปู่เวินเป็นหยังกับหลวงปู่ศิลา คือได้มีบารมีแรงกล้าคือกัน สมัยแต่กี้เพิ่นก็เป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันล่ะมั้งพี่น้อง น้องหล้าก็บ่ได้จักปานนั้น แต่ว่าช่วงนี้กระแสที่กำลังมาแรงก็คือหลวงปู่เวิน ส่วนหลวงปู่ศิลาซุมื้อนี้ก็ต้องกราบเป็นเวลา เป็นช่วงช่วง บางคนเดินทางไกลก็ต้องไปแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าในวัดจัดสรรคิวในการเข้ากราบหลวงปู่จั่งใดแหน่ พอหลังจากนั้นได้กราบแล้ว น้องหล้าก็รู้สึกอุ่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ยังได้เข้าถึงหลวงปู่ได้ก็คือเป็นบุญหลายสายยาวล่ะ หลังจากนั้นก็เดินทางจากกาฬสินธุ์มา มาเที่ยวหอโหวดร้อยเอ็ด หอโหวดร้อยเอ็ดก็บ่ทันได้ขึ้นเด้พี่น้อง ถ่ายรูปอยู่ข้างล่างเอา เป็นการขับรถผ่านเนาะ น้องหล้าลงไปในช่องช็อตไปแล้ว พี่น้องอยากไปตามเบิ่งก็ได้ เป็นหอโหวดเมืองร้อยเกิน สาเกตนครศรี พอหลังจากเดินทางกลับมาบ้าน ก็มีภารกิจหลายหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดต้องสร้าง ในการทำงานกว่าสิมีวันหยุดแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง ก็เมื่อยสู้สู้ตายไปเนาะ บืนเอา ทำงานก็เมื่อยหลาย สวัสดีค่ะพี่ออส อันนี้เป็นร้านชาบูค่ะ รอลูกค้ามา ร้านเพิ่งเปิด 11 โมงนี่ค่ะ เพิ่งได้ 20 นาที ระหว่างนี้คือรอลูกค้าอยู่นะคะ เป็นร้านชาบู และขายอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ สามารถแวะมาทานได้นะคะ ขอบคุณหนึ่งคอมเมนต์นะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่พี่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ อันนี้คือร้านชาบูจ้าอ้าย ระหว่างนี้ก็คือรอลูกค้าเข้ามาทานจ้า น้องหล้าก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดสู่พี่สู่น้องเบิ่งบรรยากาศภายในร้านเนาะ ว่างว่างก็แวะมากินเด้ออ้าย ร้านจะอยู่ในเมืองยโสธร ร้านชาบูในเมืองยโสธรเยอะมาก ตอนนี้เป็นคู่แข่งกันหลายแรงจ้ะพี่น้อง ไผสิยืนระยะได้ยาวที่สุดเนาะ ร้านก็เกิดขึ้นมาเรื่อยเรื่อย แต่ส่วนใหญ่น้องหล่าก็ไปพู้นล่ะ กินอยู่อุบล ไปหาร้านกินอยู่อุบล อุบลก็มีร้านชาบู ร้านปิ้งย่างหลายแรงคือกัน บ่ว่าสิเป็นในห้างเซ็นทรัลหรือว่าร้านข้างนอกหลายแรง เพราะว่าเพิ่นเป็นเมืองใหญ่เนาะ เมืองท่องเที่ยวพร้อม พี่พี่อยู่จังหวัดใดกันแหน่จ้า คอมเมนต์มาทักทายน้องหล่าได้เด้อ หรือมีร้านชาบูใดแนะนำให้น้องหล่าได้ไปลอง หรือไปถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องก็คอมเมนต์มาก็ได้ คันเป็นตี๋น้อยบ่พี่น้อง สมัยแต่กี้เนาะ เมื่อ3-4 ปีคืนหลังน้องหล่าเคยได้ไปกินอยู่ พระราม 4ก็คือต้องไปต่อคิวล่ะพี่น้อง ตอนนั้นสมัยนั้นคนก็ยังถือว่าหลาย ทั้งทั้งที่ตี๋น้อยมีบ่ถึง10สาขาจ้ะพี่น้อง ไปรอคิวไปนั่งกิน ทุกมื้อนี้เพิ่นเก่งแรงขยายสาขาได้เกือบทุกทุกจังหวัดแล้ว เป็นชาบูที่สามารถเข้าถึงกับลูกค้าทั่วไปได้ แต่ตอนนี้ขยายมาถึงอุดรแล้วเนาะ อุดรนี่ต่อคิวยาวแรง บางคนตั้งใจขับรถไปกิน แต่เขาก็จำกัดเวลาในการกินเนาะพี่น้องเนาะ คืออันใดเกิดขึ้นใหม่ใหม่เราก็มักสิไปลิ้มลองกัน หรือว่าไปตามกระแสกันนั่นล่ะพี่น้อง